โฆษณาที่เด้งแจ้งเตือนในโทรศัพท์มือถือส่วนใหญ่เกิดจากแอปที่เราดาวน์โหลดมา แล้วเราต้องไล่ถอนแอปออกนะคะ จะถอนยังไงให้ทันนะคะ เพราะว่าเราใช้งานอะไรไม่ได้เลย แป๊บๆก็เด้งแจ้งเตือน แป๊บๆโฆษณาก็เข้านะคะ วิธีถอนนะคะ ถอนออกพร้อมกันหลายๆแอปนะคะ ในมือถือ Android มาดูขั้นตอนกันค่ะ
วิธีถอนรายการแอปทั้งหมดออกจากโทรศัพท์มือถือนะคะ ถอนพร้อมกันได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าโฆษณาเด้งแจ้งเตือนตลอดเวลานะคะ ไม่รู้ว่าโฆษณาจากแอปไหนนะคะ โทรศัพท์มือถือ Realme เห็นไหมคะ ยังไม่ได้กดอะไรเลย โฆษณาจะเด้งแบบนี้ตลอดเวลา วิธีถอนแอปทั้งหมดค่ะ ไปที่ Play Store ไปที่โปรไฟล์มุมขวา ไปที่จัดการแอป จัดการ แตะเลือก แล้วก็กดเลือกค่ะ เลือกทั้งหมดไล่ถอนแอปที่เราไม่ได้ใช้งานออกไปก่อน เพื่อที่จะให้แอปโฆษณาเด้งแจ้งเตือนหยุดทำงานนะคะ รายการแอปที่โหลดเข้าไปจะมีโฆษณาเยอะนะคะ นี่ให้ทำแบบนี้ เพราะว่าเด็กใช้งานแล้วโหลดมาเยอะมากเลยนะคะ ลบค่ะ ตอนนี้พร้อมกันนะคะ 18 แอปนะคะ ถอนการติดตั้งออกไปก่อน เนื่องจากว่าเราจะทำพร้อมกันทีเดียวก็ได้ เพราะว่าโฆษณามันจะเข้าตลอด หยกกลัวไม่ทันนะคะ เราก็จะถอนเท่าที่เราเลือกได้ก่อนนะคะ พอเขาใส่เข้าไป100กว่าแอปอะ200กว่า อันนี้คือเมื่อเช้าไล่ถอนไปแล้วนะคะ เผื่อมีใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ต้องการอยากจะถอนวิธีเดียวกันหยกก็เลยมาทำคลิปไว้ให้นะคะ หลังจากที่เขาลบแล้วเราก็มาเลือกดูอีกทีหนึ่งค่ะ ว่ามีแอปไหนอีกนะคะ เห็นไหมคะนี่ อันนี้คือเด้งจากแอปนะคะ นี่
อาการอะไม่มีอาการจุกไม่มีอาการแน่นเลย
เขาเรียกว่าโฆษณานะคะ โฆษณาเด้งแจ้งเตือน เด้งจากแอปที่เราดาวน์โหลดเข้าไป รายการที่ขึ้นตรงนี้คือรายการที่ดาวน์โหลดเข้าไปแล้วนะคะ นี่ หยกจะไล่ถอดที่เป็นเกมออกไปก่อน เนื่องจากว่าหลานใช้งานเองนะคะ โหลดเยอะมาก เขาโหลดเข้าไปเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ เราต้องไล่ถอนการติดตั้งออกไปก่อน
ได้เห็นคลิปหนึ่งเรารู้สึกอึ้งมากลูกอยากได้ iPhone
ถอนอีกนะคะ ถอนอีก 27 แอปนะคะ หลังจากที่เราไล่ถอนแอปที่เราดาวน์โหลดมานะคะ แอปไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็ถอนออกนะคะ โฆษณาจะได้ไม่เด้งกวนใจอีกต่อไปนะคะ เราถอนแอปที่ไม่ได้ใช้งานออก 1 นะคะ ได้ความจำเครื่องกลับคืนมา 2 ลดโฆษณาที่เด้งกวนใจได้ด้วยค่ะ หลังจากที่เราถอนแอปออกไปแล้วนะคะ เครื่องเราก็จะไวขึ้น เนื่องจากว่าแอปไม่เยอะ เครื่องก็จะไม่อืดค่ะ โฆษณาก็จะหายไปนะคะ ได้ความจำเครื่องกลับมาด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ